สวัสดีครับเพื่อนๆผมว่าคลิปต่อไปผมจะเดิน เข้าป่าไปที่เขตแดนของพวกมัน เขตแดนของพวกผีหลังกลวงครับมันเป็นเขตแดนของ ที่พวกมันก็อยู่เมื่อวันก่อนที่ผมไปเก็บหอยมาทำเป็นกับข้าวนะครับผมไปดูเส้นทางว่าเส้นทางมันทางเข้าไปมันจะรกรุงรังแค่ไหนแต่ผมก็เข้าไปยังไม่ถึงที่ ที่พวกมันก็อยู่นะครับผมก็ได้เข้าไปแค่เกือบถึงที่พวกมันก็อยู่ครับแต่ผมต้องออกมาก่อนเพราะผมไปดูว่าเส้นทางมันไปได้อีกไหมครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะ ไปชี้จุดถึงที่ที่พวกมันก็อยู่เมื่อสมัยก่อนนะครับแต่ผมก็ได้ ข่าวมาเสียวันก่อนที่เด็ก ที่เพื่อนๆชาวบ้านก็ไปทำงานที่ในป่าแถบนั้นแล้วก็เขามาเล่าบอกผมว่ามัน ไปเจอ เกี่ยวกับเรื่อง ซากของที่ กินเศษอาหารที่กินนะทิ้งไว้เป็นของที่พวกมันนะครับของสดๆนะครับคือหมายถึงไป กินยังเลือดสดๆอยู่เลยยังทิ้งเศษอาหารอยู่แล้วเขาแนะนำให้ผมไปถ่ายคลิปที่ ตรงนั้นแต่เดี๋ยวผมคิดว่าผมจะไปดูนะครับว่ามันเศษอาหารที่เขา กินทิ้งไว้นี่มันเป็นยังไงเพราะพวกมันนี่ จะอยู่จะกินทิ้งเศษอาหารไว้ที่เป็นกองเลยนะครับที่พวกเราชาวบ้านที่เขาไป ทำมาหากินในป่าก็จะเจอบ่อยครั้งแต่ผมคิดว่าคงจะไม่มีแล้วแต่บังเอิญมีคนไปเจอเข้านะครับมันยังมีอยู่นะครับพวกนี้ยังมีอยู่นะครับตอนนี้แต่ผมจะมาทำรายการคลิปส่งไปให้พวกเราได้ชมกันนะครับ ครับก็นี่แหละครับเมื่อวันก่อนผมได้เดินไปหาหอยก็เกือบจะถึงเขตแดนที่พวกมันก็อยู่นะบริเวณแถบนี้นะครับที่ผมไปวันก่อน ผมไป หาหอยมากินเพราะผมต้องการไปดูเส้นทางนะครับว่าทางเข้ามันเป็นยังไงนะครับเพราะผมไม่ได้เดินป่านี้มาประมาณ30กว่าปีแล้วครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะ ไป ให้ถึงที่ที่พวกมันก็อยู่และผมจะทำคลิปมาให้พวกเราได้ชมกันนะครับที่พื้นที่ของผีหลังกลวงนะครับ ครับยังไงก็ขอให้ท่านเพื่อนๆทุกท่านช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะเข้าไปถ่ายทำในเขตของพวกผีหลังกลวงนะครับตอนนี้มีจริงนะครับมีเศษอาหารอยู่ที่พวกชาวบ้านไปเจอและมาเล่าให้ผมฟังนะครับและผมจะไปทำคลิปมาให้พวกเราได้ดูกันนะครับว่ามันเป็นแบบไหนเป็นยังไงครับผมก็ ไม่ค่อยกล้าอยู่เท่าไหร่นะครับแต่ไม่รู้จะชวนเพื่อนไปหรือว่าถ้าเพื่อนไม่ไปผมก็ต้องไปคนเดียวครับก็ถึงยังไงขอให้ทุกท่านช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับ ครับก็สำหรับคืนนี้ผมขอลาไปก่อน แล้วพบกับผมคลิปต่อไปคลิปหน้านะครับสำหรับคืนนี้สวัสดีครับ